ฝึกพูดจีนกลางวันนี้ชวนดูอันแรกพวกเราครับจะบอกว่า有道理有道理有道理ฟังที่อีกฝ่ายเขาพูด มีเหตุผลแฮะที่เขาพูดเนี่ยมีเหตุผล有道理เอ้有道理有มี道理เหตุผลแบบสมเหตุสมผลโอเคแบบนี้有道理เอ้有道理ต่อมาครับ สำนึกแล้วคือฉันไม่ดีเองแหละแบบนี้ครับ是我不好是我不好ง่ายๆเลย是เป็นคือ我ฉันเนี่ยแหละ不好ไม่ดีละ是我不好คือ เป็นฉันที่ไม่ดี ฉันไม่ดีเองเนี่ยแหละ是我不好เกิดเรื่องขึ้นโอเคฉันเองแหละฉันผิดเอง是我不好ฉันไม่ดีเอง是我不好ต่อมาครับก็เลยจะบอกว่า我听懂了哎我听懂了อันนี้ไม่ยากครับอันนี้เหมือนเคยพูดไปแล้วด้วย我听懂了是吧听懂了听ฟัง懂คือเข้าใจ我听懂了ฟังเข้าใจ ฉันฟังเข้าใจละ我听懂了我听懂了งั้นก็ต่อเลยครับกับคำนี้จะบอกว่า我清楚了哎我清楚了เพราะเรากับ清楚清楚สั้นๆ清楚เคลียร์ชัดเจนสื่อไปถึงเข้าใจอย่างชัดเจนก็ได้นะ我清楚了是吧我清楚了เข้าใจเคลียร์อย่างถ่องแท้我清楚了我清楚了我清楚了สุดท้ายครับก็เลยจะบอกว่า我听你的哎我听你的听ฟัง你的ของคุณ我听你的ฟังของคุณสื่อถึง เอาตามคุณเลยคือฉันเอาตามคุณนี่แหละเชื่อฟังตามคุณคุณว่าไงฉันก็ว่างั้นนะ我听你的我听你的我听你的โอเคสั้นๆมาให้ลองฝึกกันดูครับและถ้าชอบนะฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราไว้ครับคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรจะได้ไม่พลาด加油我们加油สู้ๆครับ